เดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องเล็กนะครับ ถอยเข้าซองทางด้านขวาแบบรัศมีกว้างนะครับอ่าตอนนี้ปล่อยรถไหลไปช้าๆครับน้องเล็ก ให้ข้างรถทางด้านขวาของเรานะครับห่างจากแนวหน้ารถเขาประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ รถกระบะคันขวามือคันนี้นะช้าๆก่อนคุณจะเรียกคันที่หนึ่งนะ อ่าปล่อยรถไหลครับ ช่องว่างที่เราจะถอยคือคันที่สองนะ โอเคครับให้หัวไหล่เราอยู่ตรงกลางของรถคันสีเหลืองนี้เอาได้แล้วหยุดนะครับ แล้วก็เราจะถอยเข้าซองทางด้านขวา
ขวามือค่ะ
เราจะต้องหมุนไปทางด้านตรงข้ามโอเคหมุนทางด้านซ้ายให้สุดเลยค่อยๆหมุนนะครับถ้าเราหมุนเร็วหรือหมุนแรงไปกระแทกพวงมาลัยอาจจะทำให้ระบบพวงมาลัยเสียหายได้เร็วนะโอเคตอนนี้มองกระจกมองข้างด้านซ้าย
หมุนทางซ้ายค่ะ ค่ะ
มีรถทางซ้ายมาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีรถใครสวนมาไหม
ไม่มี
โอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับมองไปทางหน้ารถก่อนครับน้องเล็กมองไปทางหน้ารถก่อนช้าๆแล้วก็สลับช้าๆครับสลับมองกระจกมองข้างด้านขวา
ค่ะ
โอเคครับ เดินหน้าอีกครับ เราจะเดินหน้าไปให้ท้ายรถด้านขวาของเรานะอยู่ประมาณกลางช่องที่เราจะถอยครับเดินหน้าได้ครับ อีกครับ อ่าอีกครับ
ค่ะ
อีกนิดนึงได้ครับ โอเคได้แล้วนะโอเคหน้ารถเราก็จะไม่ไปชนสิ่งที่อยู่ตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นรถหรือกำแพงหรือว่าเสาไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับพอได้แล้วหยุดครับเมื่อกี้เราหมุนซ้ายสุด
ค่ะ
คืนขวากลับสองรอบครับให้โลโก้หงายมาสองครั้งนับหนึ่งนับสองดีครับแล้วก็เข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลังครับ อ่าตอนนี้เราเปิดไฟฉุกเฉินนะ
ค่ะ
ถ้ารถคันหลังเข้ามาเนี่ยเขาก็จะหยุดรอเรานะครับโอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับเราจะถอยด้านขวาหมุนขวาครับค่อยๆปล่อยรถไหลด้วยครับแล้วก็หมุนครับอ่าหมุนครับหมุนอ่าปล่อยรถไหลครับหมุนครับหมุนขวาอีกครับถ้าห่างแล้วก็หมุนอีกครับหมุนอีกหมุนเยอะๆเลยหมุนเยอะๆครับช้าๆเราถอยด้านขวาก็ต้องพยายามให้ท้ายรถเราชิดรถทางขวาคือคันสีเหลืองปล่อยรถไหลครับ สวยเลยครับสวยเลยปล่อยรถไหลครับ อ่าพอขวาไม่ชนแล้วนะมองซ้ายครับนี่มองซ้ายเราจะเห็นอะไรครับเห็นหน้ารถ
ค่ะ
นะครับเห็นอะไรเห็นกลางรถอ่าเดี๋ยวครูเอากระจกลงนะจะได้เห็นชัด โอเคอ่าปล่อยรถไหลครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางด้าน ซ้ายอ่าปล่อยรถไหลครับโอเคเห็นท้ายรถเขาช้าๆนะครับเห็นท้ายรถเขายางอ่าพวงมาลัยก็ค้างไว้นะ
เห็นเห็นค่ะ ค่ะ
อ่าปล่อยรถไหลครับมองซ้ายที มองขวาทีอ่าปล่อยรถไหลครับให้รถอยู่ตรงกลางปล่อยรถไหลครับอ่าอีกนิดนึงอีกครับกลางยางกลางแล้วหยุดอ่ากลางแล้วหยุดเลยนะโอเคเมื่อกี้เราหมุนในหมุนขวาคืนซ้ายกลับสองรอบคืนเลยครับนับหนึ่ง
ทางแล้วค่ะ
นับสองโอเคปล่อยรถไหลครับอ่าปล่อยรถไหลครับเพราะก็ถอยหลังนะช้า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 ๆครับถ้ามีกล้องก็มองกล้องถ้าไม่มีกล้องก็มองกระจกข้างซ้ายขวานะครับมองกระจกหลังด้วยนะครับหรือฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยก็ได้โอเคปล่อยรถไหลครับ เหลืองปล่อยรถไหลครับ อ่าโอเคครับยาง
แล้วค่ะ
ครับแล้วนะโอเคพอครับอ่าแค่เราจะต้องจอดรถนะ ดึงเบรกมือก่อนครับ แล้วก็เข้าเกียร์ P parking เลย โอเคครับแล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินครับ อ่าโอเคนี่คือการถอยจอดเข้าซองโดยสามารถถอยจอดได้ในครั้งเดียวโอเคครับอ่าสมมุติว่าเราถอยจอดเรียบร้อยแล้วเราจะขับออกนะครับโอเคครับเหยียบเบรกครับ แล้วก็เข้าเกียร์ D ได้ก่อน
ต้องดึงเด็ก
เข้าเกียร์ D ก่อน แล้วก็ลดเบรกมือลงครับ โอเคครับแล้วก็ตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ อ่าเราจะออกไปทางด้านไหนครับ
ด้านขวาค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเน้นมองรถที่อยู่ทางด้านขวามือเรา
ค่ะ
เพราะตอนที่เรากำลังเลี้ยวขวาไปนะครับหน้ารถกลางรถท้ายรถเรา จะมีโอกาสชนรถทางขวามือมากกว่ารถทางด้านซ้ายมือนะ
ค่ะ
เวลาปล่อยรถไหลนะครับอตอนนี้ปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อนนะ วิธีการออกนะครับให้หัวไหล่เรา
ตรงกับล้อเขา
อยู่ตรงกับล้อหน้าของรถคันสีเหลืองคือคันขวา
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ารถเรานะครับสูงเราอาจจะมองไม่เห็นล้อหน้าเขาอย่างนี้ครับน้องเล็กให้กระจกมองข้างด้านขวาน่ะ อยู่ประมาณกับอะไรรู้ไหม
ข้างหน้ารถ
หน้ารถเขาเลยหน้ารถหรือไฟหน้ารถของรถที่จอดอยู่ทางด้านขวาก็ได้เหมือนกันนะโอเคมองทางซ้ายซ้ำอีกทีนึงมีใครไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคอ่ะปล่อยรถไหลช้าๆครับพร้อมกับหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาให้สุดเลยช้าๆครับอ่ะหมุนอีกครับอ่าแล้วก็มองครับทางขวาเป็นไงพ้นไหม อ่าพ้นนะไม่ไม่ท้ายรถเราไม่ชนรถคันสี
พ้นค่ะ
เหลืองนะ
ค่ะ
แล้วก็มองหน้ารถด้วยครับปล่อยรถไหลครับ มองหน้ารถด้วยว่าไม่ให้หน้ารถเราไปชนรถฝั่งตรงข้ามนะ โอเคอ่าปล่อยรถไหลครับ ให้หน้ารถตรงก่อนอ่าหน้ารถตรงแล้วคืนอะไรกลับครับอ่าโอเค อ่าปล่อยรถไหลได้ครับนี่คือการ ถอยเข้าซองรัศมีกว้างทางด้านขวาพร้อมกับวิธีการขับออกนะครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับสวัสดีครับ